พี่น้องครับ มื้อนี้ไปเก็บเห็ดกับบ่าวต๊อดกันนะครับผมไปหาเห็ด กับบรรยากาศเช้าๆสลัวๆฝนตกริน นะครับ นี่แหละครับพี่น้องหาไปเรื่อยๆนำ ข้างทางแถวบ้านพักนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับบ่แม่นดงแม่นป่านะครับแต่ว่าก็เฮาอนุรักษ์ไว้ เพื่อทดแทนป่าที่หายไปนะครับผม หาไปเรื่อยๆครับตามประสา คนหาเห็ดนะครับผม ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด อ๋อพี่น้อง กล้องอาจจะบ่เห็นนะครับแต่ว่าบ่าวต๊อดเห็นแล้ว ครับผม ปาดพี่น้องปาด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 เห็ดปวกไก่น้อยครับพี่น้องเคยเห็นบ่พุ่น นะครับพูนพูนพูนเต็มเดินนะครับขาวอากลาก ทางผีก็มีนะครับ พี่ครับทางผีก็มีครับ เต็มเดินเลยครับพี่น้อง นะครับผม มาเก็บนำกันกับบ่าวต๊อดพี่น้อง บ่มีผู้มานำบ่มีผู้ถือกล้องให้เก็บเอง นะครับผม
ครับอีกเรื่องหนึงนะครับ สำหรับการ ว่าในทางอาจารย์ผู้ขานะครับที่ระฆัง ระฆังน้อย นะครับ ที่ทางวัดเด้อทางวัดเก่า สัญญา แต่ก่อนจะมุ่งอยู่ดอกนะครับแต่ว่าจะไปไกลว่า หาบ่เห็น ผู้ลูกผู้ไม่นะครับแต่ว่านะครับเป็นที่มาแล้ว เป็นเรื่องนั้น ที่เข้ามา